ย <laughs> ข้อยบ่ทันเคย
กันออกแล้วก็ย่าแล้วข่อย
นี่มันก็เป็นอัน ก็
เป็นอยู่แต่มันบอกกล้ามันลงมันผลิตไปนี่นี่
กับบ่เกิดกัน
มื้อนี้เบาเอื้อเบาน้ำมาหลิ้นนำพี่น้องเนาะ
จ้าสบายดีพี่น้อง
กำลังพากันผ่าหมากกะบกอยู่มาผ่าหมากกะบกนำสวรรค์สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ มื้อนี้เรากำลังพากัน
ดังๆกันจังหน่อย
ผ่าหมากกะบกพี่น้อง ซุเพิ่นมาหลิ้นนำโดนโดนโอ๊ยเราบ่ได้มาหลิ้นนำตั้งแต่โดนแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
โดดแล้วตั้งแต่
มากะอาหารการกินสิต้อนรับอ้ายเอื้อยก็บ่มีน้องก็ยังบ่ทันได้เลี้ยงปลาเบิ่งติทางหลังก็แห้งเติ้นๆ
อุ๊ย อุ๊ย มาตั้งแต่ไปหาเห็ดปวกกับสวัสดิ์
<laughs> เนาะตั้งแต่อยู่พีปราสาท
แม่น
<laughs> ฟาด
อำลาเลยเนาะไป
ผ่านไปเป็นเดือน แม่น
อำลาก็ไป
ผ่านไปเป็นเท่าใดเดือนแหละ เดือนสองเดือนเนาะ
จ้า เดือนมั้ง
ประมาณเดือนหนึ่งเพิ่นอันเอาในดอกไม้มาให้สวรรค์ทุกคนนี่
เดือนปลาย
ในตะเวนเนาะดอกตะวัน เพราะว่าซันเพาะพันธุ์มันเมื่อวานนี้
ๆข้อยบ่ได้ปลูก ข้อยบ่มีบ่อนปลูก
แล้วก็มื้อแลงสิไปขุดหน้านั่นกะอีกทางปลูกของเจ้าของก็ยังถุงหนึ่งที่ว่าได้กะ
ปลูกปลูกหลายๆโลดเฮ้ย
ก็ว่าเต็มไร่นานะ
แต่มันออก
มันก็เป็นพันต้นพู้นนะเจ้าว่าคือสิหลายนะพันหนึ่ง
แต่มันออก ประมาณสามลูก ต้นต้นเดียวมา มีในขาว
ว่า
มีนายขาว แล้วก็มีนายน้อย
ในขาวมันสิเป็นดอกแบบใดสีเดียวกันบ่
ก็สิสีเดียวกันนั่นแหละว่าแต่ว่าจะมีแบบ คือความหมายว่ามันสิมีพันธุ์ดอกน้อยพันธุ์ดอกใหญ่พันธุ์ดอกกลางประมาณนี้นะ
อืม
เออมันมีสายพันธุ์อยู่ได้ ว่า
ลมลมพี่น้องมานั่งแน่นข้างตูบนี่แหละในหน้าตูบเนาะ อันนี้ก็สิเป็น บ่อนรับแขกอีกบ่อนหนึ่งของสวรรค์ก็ได้ อันนี้มันสิเป็นบ่อนเดียวนี่แหละเพราะว่ามันเป็นของสวรรค์เนาะ ที่แบบแท้ทรูหั้นนะ <laughs> ไว้ให้อันหมู่คู่หรือว่าอ้ายเอื้อยมานั่งหลิ้นอยู่นี่เด้ก็มีบ่อนนั่งหลิ้นแล้วเพราะว่าอยู่เถียงมันก็บ่ค่อยมีบ่อนนั่ง
แม่
เนาะเถียงกะต๊อบคอบอยู่จักยามใดแหละสิได้เฮ็ดใหม่จักเทื่อ อยากเอ่ยอยากว่านำหมู่อยู่แต่ว่างบก็ยังจักอยู่ไส โอ้ ลมน่ะแรงแรงพี่น้อง ตอนนี้กำลังพากันผ่าบักกะบกอยู่เดี๋ยวสิขั่วบักกะบกสู่กิน แต่ว่าเฮาสิอั่นฝากไปไทยแน่เนาะ สิฝากหมากกะบกข้ามโขง
โอ้ยอย่าเด้อปวดหัวเด้อเอาสินะ
อืมเว้าก็บาปเด้เนาะ แล้วสิว่าแล้วเราโดนๆได้มาเทื่อหนึ่ง กินยังดี
บาท
มื้อนี้เจ้าของน้องเขาบ่อยู่ไปลักกินปลาบ่แฮ่
เนาะ บ่มีไผอยู่มาลักกินปลา อำมาลาก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย
เจ้าแชตหาเรามื้อเช้าเด้เนาะ
แม่น ที่แรกเราเว้ากันตั้งแต่มื้อก่อนแล้วว่าอยากมา แต่ว่า
คันเว้าแต่เมื่อคืนยังว่ามื้อเว้าแบบเว้าไว้สองสามมื้อเด้หาแนวกิน หาแนวกินกัน
หลักหลักนั่นคือความหมายน่ะว่าสิมาเอาหน่อไม้เอื้อย มาสู่แกง
มาแล้วหน่อไม้ก็บ่ได้
มาแล้วไปเอาไม้ข้อยบ่ได้
กินหยังเลย
กินหยังก็ได้ กินหมากบกนี่ก็ได้
หมากกระบอก
คั่วหมากบกกินกับข้าวนี่ เจ้าเคยกินบ่ <laughs>
เคยกินเด้พี่น้อง
โอ๊ย
กินง่ายอยู่ง่ายอยู่ผู้ใดเนี่ยเคยกินเนาะหมากกระบอกขัวมันก็สิออกรสชาติมันมันมันก็หอมนะ
คั่วหมากบกกินกับข้าว เจ้าเคยกินบ่
<laughs> ตำบ่ตำบักหุ่งเนาะ
ตำ ตำมาม่าเนาะ เออ ได้ ได้อยู่นะ
โอเคค่ะ
เอามาตำมาม่า
จัดไป
อยากอยู่นะ
มาม่าในเถียงก็มีอยู่
เออ เส้นอิหยังเกาะเฮ้ย อันตัวอัน ตัวลวกมื้อนั้นน่ะ อิหยังเกาะ
เทิงปานใด
เออ ต้มอยู่นะมื้อก่อนน่ะ
อ๋อ บักกะโรนี
เออ มีไหม หรือเบิดแล้ว
บ่มี
ฉันน่ะอยากกินตำอันนั้นน่ะ ไปกินอยู่
อ๋อบ่มี
ตอนนั้น ตอนนั้นน่ะไปกินอยู่
มื้อหน้าจั่งเฮ็ด
ไปกินอยู่ไส อยู่นครสวรรค์ เออ คือว่าแซ่บอยู่ใด
แซ่บ ตำนะแซ่บ ใส่กระเทียมเจียวหอมหอม
เออ นั่นแหละ ฉันคิดอยาก บ่ได้มาเล่นนำเพิ่นเฮิงแล้วพี่น้องก็เลยเอาดอกไม้มาให้แล้วก็มาเล่นเลยเนาะ แต่ว่า นี่ประมาณแลงแลงประมาณสองสามโมงก็คือสิได้อวย มาสิจอบเจซีแบบเมือเข้าสวนต่อจ้ะพี่น้อง
อือฮึ
ผักก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คือสิได้เก็บขาย อ้าว เมื่อคืนนี้เขาเจ้าก็โทรมาเฮ้ย
โทรสั่งผักน่ะ
อือ สี่สิบบาท โอ้ย คือบ่ใหญ่จักเทื่อน้อ มันบ่พอหว่านไว้อีกแล้วบ่เฮ้ย <laughs> มันใหญ่ก่อน มันก็ใหญ่แล้วเดะ ตัวนั้นน่ะแป๊บเดียวเท่านั้นเดะนี่น่ะ อาทิตย์เดียวเท่านั้นเดะน่ะ อืม เบิดแล้วบ่ เอามาสิผ่าอีกนี่ ให้เขาสิหยังขายหมด
ที่มันยังอยู่ค่ะ นี่จิ้ม เราเราอยากได้อัน บอกเอง
ผ่าหมากบกส่งนอก
ส่งออกต่างประเทศทุกคน เราจะส่งข้ามไปฝั่งไทยนะ ปากกะโบกภาษาไทยเอิ้นหยัง
ก็หมากบกนี่แต่ว่า
อันนี้สีมน อันนี้มือผ่าเฮาแต่เช้า
จักแล้ว
น้องสบายดีเนี่ยน้อง
สบายดี
เพิ่นหันก็มาแต่ถ่ายคลิป มื้อเช้านี่นะพากันอัน จุ่มอยู่นี่แหละพี่น้องสามสี่คน สวรรค์หาเหือหาแฮงเราพาสด
ใช่ใช่
<laughs> ทั้งสีมวนพรไซแล้วก็น้องเหมยเนาะ หิวข้าวแหละ
ยังกินข้าวว่าไงแปดเก้าโมงแล้ว
เดี๋ยวสิไปหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอ่าแต่ว่ายังให้เขาไปเบิ่ง
กินข้าว ข้าวเที่ยงเก้าโมงเป็นบ่ายแต่ว่าแต่ ว่านี่ว่า เที่ยง
มันบ่แม่นยามเฮ็ดเวียกแล้วเรากินยามใดก็ได้เนาะ
อืม
จิ้มไป
โยก โยกเนี่ย
ผ่าน่ะง่ายกว่ามานั่งจิ้มอีกบ่จักว่า สำหรับเราอะ
มันน่ะมันลงนะคะเกาะเกาะ เนาะเราก็ไปลองภาพเบิ่งหุ่นเจ็ดจุด นี่แต่หมากที่ง่าย มีแต่บักอึ้งจัก
อันนี้นะซ้ำเล็บแมวนี่
บ่คิดว่าสิลงปานนี้นะ
มันก็มันก็จะอย่าง มันอยู่กลางทุ่งมันมันแห้ง
โอ้
เสียบมันตายพี่น้องบอกไป เอาเพิ่นถิ่มลงโลก เอาอย่างว่าทำอะไร
แค่นี้ก็ตากแห้งมาก
ตากคือกันอันนี้มันไม่ตาก
มันไปนะ
ตากทั้งแดดตากทั้งฝนเนี่ย
แล้วบ้านนี้โต โตบ่ได้เก็บนะก็เต้อยู่ในขี้งัวน่ะโอ้ย เป็นล่า
เก็บไว้นะแบบ
โอ้ยก็เก็บเลยประมาณหลาย เออ
งัวเฮาน่ะ
ลายเลย
อันนี้มันบ่แม่นหมากกะบกสวรรค์เด้พี่น้องสวรรค์ไปรับ <laughs> อันของซิมอนเอามาให้เนาะเพราะว่างัวสวรรค์เองน่ะ มันไปเคี่ยวนะมันบ่ได้เอามากลับมาถิ่มอยู่เรือนได้มันคายโลด
เอาเคลียร์เลยเหรอคายเลย
เอ๊ะ
อ้าว
มันเป็นงัวสมัยใหม่มีแต่งัวเด็กน้อย มันงัวเฒ่าๆแต่กี้มันเอามาเคี่ยวอันนี้มันตัวน้อยแน่มันเคี่ยวแล้วมันคายเลยอยู่บ่เกาะ แต่ว่างัวเขาสะวอนน่ะตัวเฒ่ามันหลาย งัวสมัยก่อนหลาย
เมื่อสมัยก่อน
ซุมื้อนี้ลูกเต้ามันน่ะมันขาย
ปอบปอบ
กินกะหล่ำกินแซ่บแล้วเลยได้ มันมัน ขั่วแห้งแซ่บ ใส่เกลือหน่อยหนึ่งนัวๆเนาะ
ไม่เคย
เอา แซ่บ มาใส่เกลือ แต่นัวๆนะ
เป็น หอมหอม โอ้ย โอ้
เมื่อยก็โทษเจ้าเฮาจิ้มเบิดเฮาก็ย้าน
บ่ได้เมื่อยแต่ความหมายว่ามันลมนะ ลมบ่ดีไหม
อ้ายมาทั้งทีก็พาเราเฮ็ดกิจกรรม มาปั๊บเฮาผ่าอีหลีได้เดะนะเนาะ
อยู่ทำไม ทำไม ก็ผากสิ
แต่ว่าบ่ได้ฝากไปอันอย่างเดียวเบิดเด้ก็เสีย ขัวสู่กินแท้ อันนี้นะเอามาแต่เทียงสะวอน ไม่หนา ใหญ่ คือสิได้ยินแต่เสียงลมเนาะ
อ๋อ
เสียงหยัง มาเสียบได้
จ้าพญาจากเมื่อยเลย เอาลูกเคยมาปาดคณะซอย บ่ เอาลูกเคยมาปาดคณะซอย ไรนะ อาสวัสดิ์หน่อยก็
อย่าไป
ไผแลสิมาเอาเนาะ ต้องใจเย็นๆเนาะ มีเงินก่อนก็ได้อย่างแรก
เอาบัตรมันยังมาบ่ได้ยากเลย บินมากขึ้นนกเจ้าก่อนว่า
เจ้าลบดังเจ้าเล่นเล่น มีคนเอาบ่เด้
นั่นคือบ่เอาบ่ได้แจ้งแล้ว
เอามาให้
แจ้งก็ว่าสิคือคือ บัดนั้นว่านิ้วจ้อยโอ้ยวะ
คือซื่อๆเอง ชีวิตบ่อิหยังมันก็สิได้ มันบ่แน่บ่นอน
โอ้แจ้งมาแล้ว ผ่านประมาณแน่บ่แม่นจ้อย แต่คือเอาก่อนแจ้งคือก็บ่ได้เสียนี่เลย
เอามาสิปลาให้มันแต่งก่อน
เขาเอิ้นหยังก็
ยังของ
ไปห้องแรก ที่มาเขาแบบนี้แล้ว
เสียหยัง เสียสูงบ่ เสียสูงเนาะ
โอ้ยได้ยินแต่ลมยังพี่น้องเอ้ย
ตามที่เงียบๆเนาะว่า
ว่ามันสิบ่ลง นั่งเล่นอยู่บ้านเรา มาแบบโอ้ อี ถ้า เอฟ ซี อยากมาก็มาช่วงนี้เด้อ
มาหนาว
เออ
หนาว
ถ้ายามร้อนอยู่มันย้าน เอฟ ซี ร้อนเนาะเฮ้ย
คันฮ้อนก็
มันลมหนาวนี่ก็สิไคแน่ ถ้ายามร้อนบ่มีหม้องอยู่ แฮ่งก็บ่มีห้องอยู่วัด
อันนั้นเป็นสนิท
มื้อวานนี่แดดไปบ่เมื่อวานก่อนเออโอนกับมือกล้อง มือกล้อง บ่ไปเด้อล่ะก็ได้
ฮอดยามกินแล้วพี่น้องสิมาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ผู้ใดอยากได้ก็สั่งจองมาเด้อค่ะ
ขาย
อันสิสั่งซื้อให้และฝากไปก็ได้เนาะถ้าว่าอยู่ทางนั้นบ่มีหั้นน่ะหรือว่าผู้ใดที่อยากกินแบบว่าฝีมือเราผ่าเราก็สิฝากฝากให้เนาะ เฮ็ดเป็นโอเค
ขายเป็นถุงขายเป็นโลเฮ้ย
ขายเป็นกิโลก็ได้ ป๊าดกิโลหนึ่งก็สิได้โลหนึ่ง
อ่า เยอะยังไม่ได้ฮอตโลเลยนี่ <laughs>
ได้อันนี้ยังไม่ได้ฮอดห้าขีดเลยบ่เนาะ มันเบาโลหนึ่งนี่ได้หลายแรงเด้อนี่ ขายเป็นหมากนี่หัวเสียวจักหมาก
ใส่เป็นถุงเลย ถุงละสามบาทสามบาท
เนาะ
หมักบกมันน้อยถ้าหมักบกใหญ่น่ะมันได้ไวอยู่
มีแต่ลูกมันเริ่มสุกเด้อ
นั่นทำแต่เลิกโรงเรียนแล้ว
ถ้ามันเป็นแบบนี้จริง
ทำ ทำ ปีนี้เข้าโรงเรียนป.ใดล่ะ
ปห้า
ป.ห้าแล้ว
เจ้าเขียนชื่อเบาเอื้อได้อยู่
เขียนชื่อเขาเป็น บ่
<laughs>
อ้าวใส่หัว
เข้าโรงเรียนน่ะเขียนบ่เป็น
<laughs> ป.น้ำเด้จ้ะ บ่ ได้อยู่
นั่นคนอาปะนั่น
ได้บ่
เอา
แล้ว
คืออยู่ในสิ่งนี้นะ
เข้าข่าวแล้ว
นับเลขบ่ได้ก็ลง แม่นเรียน เข้าแต่น้ำแม่
เราวงต้นก็ได้
เอาเราก่อนของเรา
ก็
คันนะครับ
ตีมือตีหยัง
จุ่มมา
ก้านคอยเฮาน่ะ
การค่อยเมื่อต้นมาก
กาดคอย
น้ำแตกเอง กับใน
เขาเคยไปยืนท่าเดียว
ยืนท่าเหี่ยวก็เคย
ขาเดี๋ยวขับคัด
นับจนหอดร้อย เอา
เล่นเอาเล่นเอา
เ
เป็น ยากยากแล้วเราบ่ทองบ่ได้ จังว่าอ้าว เนี่ยเราบ่ทองบ่ได้ บ่มีแต่เฮาผู้เดียวดอกว่า
ตั้งแต่ต้นไปเรียนเก่งเรียนเก่ง ของค่ะที่นั่น ได้ดีเลย
บ่จริงนะ
กินเลยเยอะบอ คือคือ ว่าผมผมยากขนาดยาก มาโลด
เรียน เดี๋ยววรรณคำนี่แหละ
ถ้ากินเป็น
ไทยแน่นี่แหละปสองปสองเออบ่ได้ได้
ไปสิฝากไปนอกประเทศอันเนี้ย
เริ่ม เริ่มมาได้อยู่ปสี่ปห้าเออ ตรงนั้นเด้อ แต่อยากตกเด้อภาษาลาวนี่อยากตกเด้อ
ภาษาลาวเลย
อยากตกนะ
เขาตกคันเหล็กเขาปึกแหง
เอาได้อยู่เลยถ้าบ่มีสิ
เลขน่ะพอได้อยู่
มันบ่มีสิทธิ์เอาได้เลยนะ
อืม สิ่งที่ได้สุดก็คือการเรา ว่า
แต่ผมพอได้อยู่ พัทลุงพัทลาวเขาบ่เคยตกเลย
ได้
มันอาจจะดีที่เขา
เอางานให้คักแล้วเดี๋ยวกูสิบ
เราเตรียมหกงานมา
เอาในกลุ่มไว้
<laughs>
มันกี่ไร่จะกู้บ่ปวด
บอก แม่แต่มูจะจอด
แล้วสิ แล้วสิให้คะแนนแนวใดล่ะ
แต่มูแกนู้น
และให้แต้มไปเพื่อหยัง
ว่าแล้วให้คะแนนแนวใด
แต่มูตามใจ
ให้ตามใจ
แต้มแล้วเราบ่ปวด
แล้วก็ให้คะแนนตามใจประมาณนี้
ต้องให้ตัวเองว่าหา
ก็ตาม ให้ตัวเอง
เอาขวดใหญ่ที่ผมว่า ให้เจ้าของยังไงฮะ
มันงามเว้ย
โอ้แสดงว่าเป็นตาเอาแห้ง ให้ซูนสัน
ที่บ่ถึงคือมันเป็นก็ เนี่ย
ฟ้าทุกคน
อ่ะซื้ออยู่
ลมหนาวแสงนี่ไหว
แต้มดอกกุหลาบก็ยังงาม
อืมไม่รู้เนี่ย หามันไกล ทุกคนเนี่ยไปถ่ายรูปสิ เอาไปไกลๆ โอเคทุกคนคลิปนี้สวรรค์คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดผู้คูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะขอบใจอ้ายเอื้อยนะคะหลานๆที่มาพาบักกะบกซอยอันนี้คือเราจะ
จ้า
ฝากไปไทยแลนด์พี่น้องเนาะไปแล้วสบายดีพอกันคลิปหน้าเด้อเนาะ
เป็นสวรรค์เลยพี่น้อง